พร้อมนะไปนะ พี่แอนแม่เลี้ยงค่ะเรื่องนี้แซ่บอีกแล้ว
แซบค่ะเสิร์ฟความแซบ
สืบความแซ่บตลอด
ความ strong แล้วก็
อ่า
เข้มข้นแล้วก็ฟาดฟันกันแบบสุดเดชเลยค่ะ
ค่ะ มีลูกสาวสองคนสุดสวยเป็นไงบ้างคะพี่แอน
มี ลูกสาวสุดสวยสองคน ก็ เลี้ยงไม่ง่ายเลยค่ะ <laughs> เลี้ยงยากกันไปคนละแบบค่ะพร้อมกับว่าแต่ละคนก็จะมีแบบเรื่องราวที่แบบทำให้เราแบบคาดไม่ถึงว่า จะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคนนี้เขาก็จะแบบซับซ้อนหน่อยมีความซับซ้อนอยู่ในตัวเอง
สายฟาดสายฟาด
เป็นแบบของแท้ฟาดของแท้เข้มข้นสุดๆส่วนคนนี้เขาก็จะเป็น มีเหตุผล <laughs> จริงเหรอไม่จริงใช่ไหม
จริงๆอย่าไปเชื่อในสิ่งที่เห็นใน teaser ค่ะ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ในแม่เลี้ยง
อ้าวตายละ
ทุกอย่างพลิกได้หมดเลยค่ะ
คาดเดาไม่ได้ค่ะแต่รับรองว่าความสนุกนี่ คาดเดาได้นี่
อย่างเรื่องนี้มีเข็มด้วย
อันนี้พี่เข็ม
ตอนนี้ยังคลิปลุกอยู่
กิฟลุก อยู่ปะคะ
แต่ว่า
แซว
ปีนี้ไอ้เรื่องนี้เจอเบอร์ใหญ่สองคนเลยทั้งพี่แอนแล้วก็เข็ม
ค่ะ
เป็นไงบ้างการร่วมงานกัน
ก็โชคดีที่ได้ทำงานกับพี่แอน เพราะว่าพี่แอนก็เนาะนักแสดงคุณภาพมากๆอยู่แล้วอะนะคะแล้วก็ได้ทำงานกับน้องๆอะค่ะเราเหมือนเราทำงานกันเป็นทีม คือส่งอะไรไปส่งหากันเรารับกันเราส่งกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยในฉากเราก็เลยทุกฉากเรียกว่าทุกฉากดีกว่า เรียกว่าเรา happy มากมีความสุขกับการได้แบบทำการแสดงกับนักแสดงทีมนี้
สำหรับตัวพี่เข็มเองมีอะไรที่มันท้าทายไหมคะสำหรับการฟาดฟันกันในฉากของพี่แอน
ของตัวเข็มเองก็มันก็ค่อนข้างหนักกับการที่มันต้องขึ้น
อืม
บางทีอาจจะแบบ อย่างเงี้ยโหดใช่ค่อนข้างเยอะแล้วบางส่วนมันก็มีความเป็นแบบดราม่ามีความโรคจิตนิดๆส่วนเข้ากับพี่แอนก็คือแบบเราต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะอ่ะเพราะว่าจะมา
ปล่อยพลัง
take เพราะบทเราจำบทไม่ได้อย่างเงี้ย
อ่า
มันก็ไม่ควรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าน้องๆก็คือสบายอยู่ <laughs> น้องๆสบายอยู่แล้วเพราะน้องๆจำบทได้แล้วก็รับส่งกันได้
เป็นแอนยังจำไม่ได้
อย่างที่บอกค่ะมันเวลาเข้าฉากเราก็เลยสนุก
อย่างเวลาเล่น
สนุกซะมากกว่า
อย่างเวลาเล่นกับพี่แอนนะคะเราแบบเรามีความเกรงหรือมีความรู้สึกประหม่าเลยบ้างไหมคือแบบระดับพี่แอนเลยอะ
เข็มตื่นเต้นแล้วก็เกรงตั้งแต่วันที่อ่านบทที่บ้านอาปิ่นแล้ว แต่ว่าพออยู่ในกองเนี่ยพออยู่ในกองเราก็เริ่มคุ้นเคยกันเรื่อยๆพี่แอนก็น่ารักอ่ะเอ็นดูน้องแงน้องแงน้องแงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบ๊วแบ๊วอ่ะมันก็เลยทำให้เราแบบเราก็เลยคลายความกังวลและคลายความเครียดไปได้
อืมลูกสาวคนสวยสองคน
ค่ะ
อุ้มเป็นไงบ้างเห็นบอกในเรื่อง
ก็ในเรื่องคือเจริญรอยตามแม่เลย คือแม่เป็นผู้หญิงเก่งใช่ไหม เขาก็พยายามที่จะแบบเอาแม่เป็นตัวอย่างแล้วก็คือเป็นพลอยแสงเหมือนเป็นไอดอลคนหนึ่งของเขาเนี่ยแหละ
อ่า
แล้วเขาก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อพลอยแสง รวมทั้งแบบตอนแรกที่เราเข้ามาเหมือนจะแบบเลี้ยงมาด้วยกันเพื่อเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย
เลี้ยงมากับมือ
ปรากฏว่า เลี้ยงมากับมือจะให้เป็นเพื่อนโตมาเป็นศัตรู
เป็นศัตรูเฉยเลย รู้หมด
รู้หมดเลย
แม่
เลย
อ้าวอย่า spoil ไม่ได้ spoil ไม่ได
โอ้ยมันชัดมากเลย ใน teaser เหมือนเป็นเพื่อนรักกัน
้
อ่า
ก็คือนั่นแหละค่ะ มัน เป็น character อีกอันหนึ่งที่อุ้มอ่ะมันเป็น character ใหม่สำหรับอุ้มเหมือนกันที่แบบเป็นผู้หญิงสู้คนเพื่อความถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วลีน่าล่ะคะเรื่องนี้ร้าย
ค่ะ เรื่องนี้ยากมากร้ายมากนะคะแล้วก็แบบว่าฟาด
ยากยังไงจ๊ะที่บอกว่ายากมาก
ยากมากเพราะว่ามันต้องใช้พลังข้างในเยอะมากอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่ว่าเราจะเจอตัวละครตัวไหนเราก็ต้องแบบฟาดกับเขาสู้กับเขาไม่มีตัวละครไหนเลยที่เราอยู่กับเขาแล้วเราแบบเป็นเด็ก
อืม อืม
soft ขนาดนั้นคือไม่มีแม้แต่กับพระเอกพีคเองก็ตามเราก็ต้องแบบมีความฟาดกับเขาอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือความยากของตัวละครนี้ค่ะ
อืม
อย่างการร่วมงานกับพี่แอนล่ะคะ
ค่ะ
เกรงไหมอ่ะรุ่นใหญ่เลย
ไม่เกรงพี่แอนน่ารักมากพี่แอนแบบว่าเหมือนเป็นแบบเพื่อนพวกเราเลยเวลาอยู่
ไม่เก่งน่ารักใช่
นี่
ที่กองนี่เหมือนแบบว่า
เห็นไหม
เหมือนเป็นแบบ
ใช
เออจริง
เพื่อน่แก๊งเพื่อนสาวอะไรอย่าง
ใช
เออ
่
งี้
นี่แก๊งเพื่อนสาวเนียนๆไปค่ะ
จริง
อันเนี้ย
แม่เลี้ยงเราก็เนียนๆไปไม่มีอะไรแต่ว่าต้องบอกนะว่าโหนี่น้ำตาสั่งได้นะคนนี้ร้องแบบเล่นปุ๊บบทมานี่น้ำตาสั่งได้เลยเยี่ยมมาก
แล้วพี่แอนล่ะคะทำงานกับน้องๆรุ่นใหม่เป็นไงบ้างพี่แอนเราแบบว่ามีทายตะขาบอะไรให้น้องบ้างไหมคะ
อุ้ยไม่มีค่ะ <laughs> คือจริงๆต้องบอกว่าเป็นโอกาสของเรานะเพราะว่าการได้ทำงานกับนักแสดงรุ่นใหม่ทีมงาน หรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นการผสมผสานที่ดีในเรื่องของคือมันเราได้แชร์กันนะคะแชร์ประสบการณ์กันแบบน้องลีน่าเขาก็จะทำการบ้านมาว่าเขาอ่านบทแล้วเนี่ยเขาคิดมาแบบนี้นะ
อืม
มันเป็นแบบนี้ไหมเหมือนที่คิดอย่างเงี้ยเราคิดมาแบบนี้ผู้กำกับคิดมาอีกอย่างนึงแล้วเราก็แบบ พอได้มาเล่นด้วยกันมันก็สนุกอ่ะเพราะว่าเหมือนแบบได้แชร์ไอเดียเพราะแต่ละคนอ่านไปแต่ละคนก็จะตีความไม่เหมือนกันใช่ไหมคะแล้วละครเรื่องนี้คือแต่ละคนก็คือมันเป็น character ของมนุษย์อะเนอะของคนจริงแบบอย่างตัวพลอยแสงที่แอนได้รับเนี่ยมันก็ หนึ่งคือเราเป็นแม่เลี้ยงด้วยแล้วการที่เรา เลี้ยงลูกมาแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าเบื้องหลังของสามีมีอะไรบ้างคือมันก็จะซับซ้อนแล้วมันก็เป็นดราม่าเป็นครอบครัวซึ่งแอนว่าสนุกค่ะอันนี้แล้วแบบคนดูดูก็จะรู้สึกว่าแบบ มันไปกับเรื่องราวกับพวกเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคืออย่างที่บอกค่ะว่า ทีวีซีนี่เขาแบบอย่าไว้ใจไม่ได้ทีวีซี <laughs> ชอบมีอะไรที่มัน
หักมุมอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ ครับ
spoil
teaser ที่เห็นอาจจะแบบไม่เป็นแบบนั้น100%เลยอะค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ต้องติดตาม
ก็เลย ฝากไว้ด้วยค่ะพวกเราก็ทำงานกันเต็มที่นะคะ
พูดถึงพีคหน่อยวันนี้พระเอกไม่มาเนาะอุ้มกันมากับพี
โอ้
ใช่
คเป็นไงบ้างคะเคมีเป็นไงบ้าง
หูยคืออุ้มอะเจอกับพีคตอนจุฑาเทพเนอะอันนี้ก็เหมือนเราแบบได้ทำงานกันแบบจริงๆก่อนหน้านี้ก็เจอกันในเรื่องอื่นๆบ้างเลยเราเขาก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานเนอะแล้วก็คือเขาเป็นผู้ชายหนึ่งเดียวในแก๊งสาวๆของพวกเรา
ใช่
แก๊งสาว
<laughs> เขาก็จะน่าเอ็นดูคือเขาก็เหมือนแบบพยายามเข้าแบบทุกคนเราก็แบบพยายามรู้ให้ลูกเขารู้สึกว่าเขาไม่ใช่ผู้ชายที่เป็นคนเดียวนะเธอเข้ากับพวกเราได้อะไรเงี้ยก็เป็นแก๊งเดียวกัน
เออสงสารเนาะในบรรยากาศกองอะเรานั่งรวมตัวกันเป็นแก๊งผู้หญิงอะแล้วเขาเป็นผู้ชายแบบนั่งสงสาร
เออแต่เขาเข้ากับพวกเราได้ดีค่ะ
<laughs>
พีคน่ารักมากเป็นคนที่ทำงานด้วยแล้วแบบเออสนุก
ๆอ่า โอเคใกล้จะได้ดูแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ฝากพี่แอนฝากก็ได้ใครก็ได้
โอ
พี่แอนเล้ยค่ะ
นางเอกเลย
พี่แอนเลยค่ะ
ค่ะ ก็ฝากละครแม่เลี้ยงด้วยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สนุกแล้วก็เข้มข้นนะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบเพราะว่าเราแบบก็เต็มที่กันทุกคนเนาะวันนี้ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเสิร์ชเลยนะ
ค่ะ